สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์มาดูว่าเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะมีหรือไม่มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้มีเส้นทางดวงของจักรพรรดินีความสำเร็จความมั่นคงความสมบูรณ์แบบอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมมากด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น ก้าวไม้เท้านั่นคือโอกาสของการงานวันนี้งานเยอะ งานเยอะมากทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีงานเสริมเข้ามาอีกมากมายทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่รอคอยงานนะครับวันนี้เตรียมตัวมารับงานเข้ามาแบบรัวๆเลยก็เป็นไปได้นะครับสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของงานคืองานเยอะทำมากไม่มีเวลาพักผ่อนอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางระมัดระวังดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นดวงของจักรพรรดินี มั่นคงสมบูรณ์แบบลงตัวชีวิตช่วงนี้นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีเยี่ยมการงานโดดเด่นมั่นคงมีงานเข้ามาตลอดนะครับการติดต่อการเจรจาธุรกิจการงานมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีความรุ่งเรืองมีหน้าที่มีการงานที่ดีต่อไปในอนาคตเส้นทางของการเงินวันนี้รับเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆได้รับผิดชอบได้ดูแลได้บริหารการเงินที่มีความสำคัญและก็จะมีจำนวนมากๆทีเดียวนะครับสำหรับประเด็นความรักวันนี้มีความรักที่สมบูรณ์แบบลงตัวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ไม้เท้าเรื่องของจังหวะวงจรที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง สำหรับคนที่รอคอยนะครับวันนี้การเจรจางานจะมีความสำเร็จมีงานใหม่ๆเข้ามามีการลงทุนใหม่ๆหรือไม่ก็จะมีการที่ท่านจะได้ศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างโอกาสของการงานต่อไปในอนาคตนะครับเรื่องของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดมีเงินลงทุนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีกำไรมีค่า จัดสรรอะไรต่างๆที่มันตามเข้ามาเป็นจำนวนน่าพอใจความรักก็จะเข้ามาเป็นความจริงนะครับสิ่งที่ท่านใฝ่ฝันสิ่งที่ท่านรอคอยคนรักที่อยู่ห่างไกลก็จะมีโอกาสได้สมหวังในช่วงนี้สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น6เหรียญวันนี้โชคลาภการเงินดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับในขณะเดียวกันก็จะมีช่องทางของการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นสร้างบุญสร้างกุศลเป็นสะพานของการเงินด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้เป็นดวงของจักรพรรดินีคือความสำเร็จความมั่นคงความลงตัวความสมบูรณ์แบบทั้งเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักมีโอกาสดีในการที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จมีเส้นทางที่ดีต่อไปในอนาคตรวมทั้งจะมีโชคลาภเงินหมุนเข้ามาแบบรัวๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน จันทร์นะครับวันนี้การงานยังโดดเด่นยังมีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีหลายเรื่องที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปอดทนรอคอยและก็มีเรื่องที่ควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชา ไม้เท้านะครับวันนี้การงานยังโดดเด่นยังมั่นคงนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นผู้รับผิดชอบโครงการบริหารอะไรที่สำคัญสำคัญยังโดดเด่นยังมั่นคงงานเดินหน้าต่อไปได้ดีนะครับสำหรับคนที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้มีงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือความรอบคอบนะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้การที่บางอย่างอาจจะเหมือนกับหยุดชะงักอยู่กับที่เพื่อให้ท่านได้ศึกษา เรียนรู้พิจารณาอย่างรอบคอบสิ่งใดควรทำสิ่งใดควรที่จะอดทนไว้ก่อนนั้นเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันจันทร์ไม่ควรมองข้ามนะครับรวมทั้งเรื่องของการดูแลการฟื้นฟูสุขภาพด้วยนะครับท่านอาจจะทำงานมีงานเข้ามาตลอดแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเพราะว่าสุขภาพยังไม่ค่อยดีอันนี้ก็ต้องค่อยๆพัฒนาค่อยๆแก้ไขค่อยๆทำนะครับอย่าใจร้อนจนเกินไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น7ถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของความคิด จินตนาการนะครับพี่น้องชาววันจันทร์อาจจะคิดเยอะนะครับในช่วงนี้คิดมากหรือว่าก็คิดแบบไปไปมาสับสนวุ่นวายอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับก็ลองแยกแยะดูว่าควรคิดอย่างเดียวหรือว่าควรจะลงมือทำนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันจันทร์นะครับเป็น9ดาบนะครับ9ดาบคือปัญหานะครับความเครียดความกังวลความทุกข์ใจสุขภาพในช่วงนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันจันทร์นะครับต้องดูแลระมัดระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องอดทนใจเย็นๆค่อยๆเรียนรู้นะครับไม่ต้องคิดมากจนเกินไปไม่คิดเยอะจนเกินไป มีความวิตกกังวลจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับส่วนการงานของท่านมีโอกาสดีในการที่จะได้งานมีโอกาสดีที่จะรักษางานให้มีความมั่นคงต่อไปการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จเส้นทางของการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักปัญหาสุขภาพก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรียนรู้ใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้งานเงินโดดเด่นมั่นคงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจรวมทั้งสิ่งดีๆที่รอกำลังจะมานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8เหรียญนะครับ8เหรียญคือการเงินการงานนะครับการงานที่เป็นงานพิเศษงานที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลจากประสบการณ์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับท่านสามารถนำมาทำเป็นอาชีพและก็สร้างรายได้ขึ้นมาได้ในช่วงเวลานี้การเงินส่วนหนึ่งจะมาจากตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะแน่นอนและก็เด่นชัดเป็นพิเศษนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับการงานยังมีความมั่นคงนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีท่านจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็ย้ายงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นเด็กถือดาบเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับจิตใจเข้มแข็งแต่อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารที่จะต้องจัดการแก้ไขในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น Judgment นะครับวันนี้โชคดีนะครับมีโอกาสมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีสิ่งที่ท่านรอคอยอยู่จะสมหวังนะครับการงานจะดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีทิศทางดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานคนที่รอคอยงานจะสมหวังมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาใหม่ๆการเจรจาอะไรใหม่ๆที่จะดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นโชคลาภการเงินก็จะหมุนเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งประเด็นของความรักก็จะอยู่ในทิศทางที่ดีน่าพอใจจะพบจะเจอคนที่จริงใจด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของความรักด้วยนะครับเรื่องของการงานวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองโดยเฉพาะงานประจำก็จะมีการเปลี่ยนแปลงงานมีการย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็จะมีการเดินทางเข้ามาด้วยส่วนงานพิเศษก็จะโดดเด่นขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับมีรายรับมีรายได้มีการเงินหมุนเข้ามาตลอดมีอะไรที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับลูกหลานบริวารในช่วงนี้นะครับส่วนโชคลาภบรรดาสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านปรารถนามีโอกาสเป็นความจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จมีโชคลาภตามมาไม่น้อยทีเดียวนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้งานดีเงินเด่นนะครับมีโอกาสตามมาอีกมากมายทีเดียวนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ1ดาบนะครับ1ดาบคือการตัดสินใจพลังของสติปัญญาความรู้ความสามารถที่มีจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านเลือกคิดทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ลงมือทำเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น8ไม้เท้านะครับโอกาสของการงานขยายงานได้สร้างงานใหม่ๆหรือไม่ก็จะเติบโตต่อไปในเส้นทางสายอาชีพได้ดีนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของการได้มาเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวิน เหรียญนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินรายรับรายได้ที่รอคอยอยู่มีโอกาสที่จะได้รับนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพุธนะครับเป็น10เหรียญนะครับวันนี้10เหรียญคือโชคลาภการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตๆนะครับเงินที่มาพร้อมกับสิ่งที่ดีมาพร้อมกับการจัดการการบริหารที่เป็นรูปธรรมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้ดวงการงานการเงินความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีขึ้นนะครับการงานก็จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงจะไม่เรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาความมุ่งมั่นปัญญาทั้งหลายทั้งปวงสติที่เข้มแข็งก็จะส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆสร้างงานสร้างอาชีพมีโอกาสได้รับเงินมีโอกาสที่จะได้รับบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์และมีโชคลาภเป็นเงินทรัพย์สินรายได้หมุนเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องยุ่งๆมีเรื่องลำบากใจมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ต้องเคลียร์ต้องจัดการนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสที่จะได้ เปลี่ยนแปลงได้นะครับลองดูว่ามีรายละเอียดของดวงจะเป็นอย่างไรครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันพฤหัสบดีคือเดทนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเดทคือความเจ็บไข้ได้ป่วยคือสุขภาพคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นสติปัญญาความรู้ความสามารถการสร้างบุญสร้างกุศลการที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากพื้นฐานจิตใจที่มีความมั่นคงด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น10ดาบนี่ก็เรื่องของสุขภาพมีเหตุจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลรับการรักษาดูแลเหล่านี้นะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางว่าวันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ5เหรียญรายจ่ายเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่ายอะไรก็ตามนะครับท่านมีเหตุจำเป็นต้องจ่ายขึ้นมาก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับระมัดระวังสุขภาพดูแลสุขภาพระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับมีไพ่พระสังฆราชนะครับมีนักบวชมีครูบาอาจารย์มีผู้ใหญ่มีการสร้างบุญสร้างกุศลมีกิจกรรมดีๆที่จะส่งให้ท่านได้พบกับแนวทางของการแก้ไขไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอย่างไรก็ตามนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะแก้ไขได้มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลให้แนวทางที่ดีของท่านนะครับพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีรวมทั้งยังมีโอกาสของคำว่าโชคลาภและสิ่งที่ดีๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นวันที่ยุ่งๆนะครับจะเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้ติดขัดตรงนั้นตรงนี้อยู่ตลอดนะครับสุขภาพก็มีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็มีปัญหานะครับรายจ่ายก็เยอะก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศลนะครับและท่านมีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลที่เคยทำมาก็ยังมีส่วนที่จะส่งให้ท่านได้พบกับทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคลาภมีโอกาสดีๆหมุนเข้ามาเหมือนกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ มีโอกาสของความสมหวังมีโอกาสของความสำเร็จเส้นทางของการงานการเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจแต่ยังมีจุดจุดหนึ่งที่ควรระวังรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ3ถ้วย3ถ้วยคือภาพรวมของความสำเร็จความสมหวังนะครับการงานดีขึ้น ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การรอคอยงานจะสำเร็จการที่ท่านลงมือทำงานไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะสำเร็จเป็นรูปร่างเป็นรูปธรรมเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินมีรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้มีงานเลี้ยงมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น3เหรียญนะครับเรื่องของ งานกับเงินนะครับวันนี้งานก็อาจจะเป็นเน้นไปที่งานที่ใช้ทุนน้อยๆการลงทุนงานอดิเรกงานที่เป็น งานจ็อบงานฟรีแลนซ์การค้าขายแต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดรวมทั้งจะมีคำว่าดวงดีมีโชคดีเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น5ดาบ5ดาบคือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับคนบางคนมาทำให้ท่านเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายบางทีก็ใส่ร้ายให้ท่านเสีย ศักดิ์ศรีเสียชื่อเสียงเสียโอกาสตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางจะทำงานร่วมกับใครจะทำสัญญาจะเจรจาอย่างไรก็ตามวันนี้ขอให้รอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดรวมทั้งหนักแน่นเข้มแข็งด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตพี่น้องชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรครับมีเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับลูกหลานบริวารคนที่ท่านรักและห่วงใยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่มีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินด้วยความรักนะครับสิ่งเล็กๆที่หมุนเข้ามาเริ่มเติบโตมั่นคงต่อไปการงานก็จะดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดการลงทุนน้อยๆแต่ว่ามีผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีเรื่องต้องระวังจากคนที่ไม่หวังดีที่อาจจะทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียโอกาสต่างๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ยังมีโอกาสยังมีโชคลาภยังมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์
ใช่มันสั่งหลายครั้ง
พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิต
ราคาเท่า แรงใช่ไหม ไม่ ตอน หลังที่สั่งจาก
รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร
ไอ้แพ็ค
มาดูกันนะครับ
แพ็ค TikTok ใช่สั่งจาก TikTok อันนั้นมันแรงมาก
สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้การงานเติบโตมั่นคงนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามากมายทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องมีความเข้มแข็งอดทนรอคอยอยู่เหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์
ใช่ ใช่คุ้มคุ้มมากเลย ซื้อทีละห้า
จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือความหยุดนิ่งด่วนว่าชีวิตของท่านจะไม่ได้เดินหน้าต่อไป
ใช่ ไม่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 น่าจะส่งเพราะว่าสั่ง TikTok ถ้าสั่ง หาที่
มากเท่าไหร่นักโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะครับคนที่รอคอยความรักวันนี้ต้องอดทนได้ใจเย็นๆนะครับเรียนรู้ศึกษาแล้วค่อยแก้ไขในข้อบกพร่องและท่านจะมีโอกาสพบกับคำว่าสำเร็จนะครับ
แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ ที่ใช้
ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับงานก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ไม้เท้าเรื่องของการงานการแข่งขัน การเลือกตั้งการที่มีกฎเกณฑ์กติกาใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการงานนะครับท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาเราจะมาในส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นสเตรงนะครับคือความเข้มแข็งวันนี้การที่ท่านลงมือทำการที่ท่านแก้ปัญหาการที่ท่านจัดการปัญหาต่างๆได้สำเร็จเป็นเรื่องที่น่าพอใจนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันเสาร์วันนี้จะโดดเด่นจะมีบุคลิกของความเป็นผู้นำรับผิดชอบแก้ไขปัญหาได้ดีไม่แพ้สุภาพบุรุษด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การที่มีการคัดเลือกมีกฎเกณฑ์มีกติกามีการแข่งขันท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับความรักวันนี้ยังต้องรอนะครับเรื่องของโอกาสมีความสำเร็จถ้าเผื่อว่าท่านลงมือทำแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาแล้วท่านก็จะพบกับความสำเร็จนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645เอาละครับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขหวังมีความมั่นคงนะครับสวัสดีครับ